กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยการนิเย่เมน สนับสนุนโดยเชฟวี่โคโลราโด
โอ้โห เข้าช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ศิษย์พี่อยากทำอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหศิษย์พี่อยากไปชายทะเลครับศิษย์น้องครับไปนอนกินลมชมวิวนะครับดื่มน้ำมะพร้าวที่สำคัญนะดูสาวๆใส่ทูพีซชอบมาก
ครับ ก็น่าสนใจนะครับแต่ผมว่าเบสิกไปศิษย์พี่ลืมเรื่องกินเรื่องสาวแล้วไปเล่นว่าวกับศิษย์น้องดีกว่าครับ
บ้าไม่เอาศิษย์พี่ไม่เคยเล่นว่าวกับคนอื่นนะแล้วมันเหนื่อยด้วยเล่นว่าวเนี่ยมันเหนื่อยเหงื่อออกวิ่งโอ้ยไม่เอากินอาหารทะเลชายทะเลสบายอยู่แล้ว
ลืมประสบการณ์การเล่นว่าวที่เคยผ่านมาไปเลยครับเพราะว่ามาเล่นว่าวกับศิษย์น้องเนี่ยไม่ธรรมดา
มันจะไม่ธรรมดาอย่างไรครับศิษย์น้องครับ
<laughs> ครับ
ว่าวนี่นะสมัยก่อนศิษย์พี่เล่นทุกวันเลยเคยเห็นมาเยอะแล้วมันจะไม่ธรรมดาได้ยังไง
โอ้โหดูศิษย์น้องเลยครับว่าวที่ศิษย์น้องจะพาไปเล่นเป็นว่าวจิ๋วครับ
เฮ้ย
ใหญ่กว่าเหรียญ10นิดเดียวเองครับ
ใหญ่กว่าเหรียญ10นิดเดียวนี่ว่าวหรือศิษย์น้องครับ
ว่าวสิครับ ใหญ่กว่านิดเดียวว่าวจิ๋ว
แล้วมันใหญ่กว่าเหรียญ10นิดเดียวนี้มันจะชักขึ้นได้ยังไงอะครับ
ไม่รู้ดูถูก ว่าวเล็กๆเนี่ยนะครับชักมันครับขึ้นไปเล่นปลูดปลาปลูดปลาสนุกสนานครับที่สำคัญไม่ได้พาไปเล่นอย่างเดียวนะครับพาไปดูเขาทำด้วย
งั้นไปเลยครับไปเลย
ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
<laughs> ศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ ถ้าพูดถึงเรื่องว่าวก็ต้องมาที่นี่แหละครับ ท้องสนามหลวง <laughs> ที่นี่นะครับ เป็นแหล่งเล่นว่าวที่รู้จักกันมานมนานแล้วล่ะครับ และวันนี้นะครับ ผมจะมาหาเซียนว่าวคนหนึ่งครับ คนนี้ไม่ธรรมดาครับ เขาเป็นเซียนว่าวที่รู้จักว่าวทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นว่าวไทยว่าวนอกว่าวแฟนซี รู้จักทุกเรื่องเกี่ยวกับว่าวมีหนำซ้ำยังเป็นคนคิดแล้วก็ออกแบบว่าวใหม่ๆมาให้ดูเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้จะไปดูดีกว่า ว่าเขาจะเอาว่าวอะไรมาให้ดูกันบ้าง จะสวยงามอลังการขนาดไหน ไปหาเขาดีกว่าครับว้าว และวันนี้กระบี่มือหนึ่งจะพาคุณผู้ชมมาพบกับนักประดิษฐ์ว่าวแห่งยุคดิจิตอลที่สามารถประดิษฐ์ได้ทั้งว่าวไทย และว่าวแฟนซีของต่างประเทศ ได้แบบสบายๆไม่ว่าว่าวพันธุ์ไหนแกก็ทำได้หมด มิหนำซ้ำยังเป็นคนประดิษฐ์ว่าวจุฬาและว่าวปักเป้าที่ตัวเล็กจิ๋วที่สุดในโลก แถมยังเล่นได้จริงๆอีกด้วยนะครับเนี่ย และหนุ่มมาดเข้มท่านนี้ล่ะครับ นักประดิษฐ์ว่าวที่เรากล่าวถึง เขามีชื่อว่า สัญญา พุทธเจริญลาภหรือพี่ตี นักประดิษฐ์ว่าวจิ๋วสถานปัตตภี พี่ตีอายุ 38 ปีแล้วล่ะครับเริ่มสนใจในการประดิษฐ์ว่าวมาตั้งแต่เด็กๆเขามีความคิดที่อยากจะลองทำว่าวรูปทรงแปลกๆใหม่ๆไม่ซ้ำแบบใครจึงตั้งใจศึกษาและเรียนรู้เรื่องว่าวอย่างจริงจัง ทุกวันนี้พี่ตีแกเป็นถึงประธานสมาคมบินว่าวแห่งประเทศไทยเชียวนะครับว้าวภารกิจก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นำว่าวไทยและก็ว่าวแฟนซีหลากหลายรูปแบบที่คิดแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองไปโชว์โฉมแล้วก็อวดเทคนิคลีลาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของชาวโลก <laughs> ทั้งในและก็ต่างประเทศในระยะเวลา 5 ปีก็ไปมากว่า 8 ประเทศเท่านั้นเองครับ <laughs>
เอ้าคุณตีอันนี้เรียกว่าวอะไร
อันนี้ว่าวงแหวนธงชาติไทยครับใหญ่สุดในโลกแล้วครับตัวนี้
โอ้โหใหญ่สุดในโลกเหรอ
ใช่ครับ
เส้นรอบวงไอ้รัศมีอะไรเขาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ประมาณตึก3ชั้นนะครับหรือ12เมตรนะฮะ
โอ้ถ้าเขาอยู่กับพื้นเนี่ยเท่ากับตึก3ชั้นเลย
ใช่ใช่ประเทศไทยมีอันเดียวครับ
เหรอ
หนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกครับ
โอ้ ยเป็นไปได้ยังไงล่ะครับว่าวประเภทแฟนซีแบบที่ในต่างประเทศเขานิยมเล่นกันสวยงามแปลกตาไปอีกแบบนี่ล่ะครับหนึ่งในอีกหลายๆรูปแบบจากฝีมือพี่ตี และนอกจากว่าววงแหวนแล้วพี่ตีจะขอโชว์ว่าวแฟนซีอีกตัวหนึ่งครับซึ่งตัวนี้แกบอกว่าเป็นสุดยอดของว่าวประเภทแฟนซีตั้งแต่ที่เคยทำกันมาเลยล่ะครับ เพราะนี่คือ ว่าวเรือใบเฉลิมพระเกียรติ ว้าว ว่าวเฉลิมพระเกียรติตัวนี้พี่ตีทำขึ้นเมื่อคราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนพรรษาครบ 80 พรรษา เวลาพี่ตีนำว่าวตัวนี้ไปโชว์ที่ไหนจะได้รับความสนใจจากผู้ชมมากมาย หลังจากสารวนกันอยู่พักใหญ่ <laughs> พี่ตีก็ประกอบว่าวเรือใบเฉลิมพระเกียรติเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งให้ล่องลอยสู่ท้องฟ้า เอา 1 2 3เอาไปแล้วล่ะครับว้าวโอ้ลอยได้จริงๆด้วยว้าว
ว้าวเป็นไงเรือบินเรือบินโอ้บินสูงเลย ไฮไลท์มากเรือบินของแท้
แต่สำหรับกระบี่มือหนึ่งสิ่งที่คุณผู้ชมได้สัมผัสไปเมื่อสักครู่นี้ยังเป็นแค่แบบ simple เท่านั้นนะครับ <laughs> เพราะสิ่งสุดยอด The best of the best อีกแล้ว <laughs> ที่จะได้เห็นในค่ำคืนนี้คือฝีมือการประดิษฐ์ว่าวจิ๋วตัวนี้ล่ะครับ เล็กจิ๋วมีขนาดแค่4 นิ้วเท่านั้นเอง แถมยังเป็นว่าวจุฬาและว่าวปักเป้า สองว่าวชื่อดังของไทยเราอีกด้วย และเจ้าว่าวจิ๋วเนี่ยล่ะครับที่ไปสร้างชื่อเสียงให้ว่าวไทยไปคว้ารางวัลอันดับ2ของโลกในการทำว่าวจิ๋วมาครอบครองเพราะไม่ได้มีดีแค่เล็กจิ๋วอย่างเดียวแต่ยังดีเด่นตรงที่สามารถลอยลมขึ้นไปบนท้องฟ้าได้จริงๆซะด้วย <laughs> ว้าว การประดิษฐ์ว่าวจิ๋วของพี่ตีใช้กรรมวิธีการทำตามแบบอย่างกระบวนการของการทำว่าวโบราณทุกประการครับวัสดุที่สำคัญก็คือไม้ไผ่แล้วก็เชือกครับ ไม้ไผ่ก็ต้องเป็นไม้ไผ่พันธุ์สีสุกที่ต้องใช้ระยะเวลาในการตากให้แห้งร่วม10 ปี ส่วนเชือกที่ใช้ก็เป็นเส้นไหมแท้ๆครับ ที่มีน้ำหนักเบาแสนจะเบา ส่วนขั้นตอนการประดิษฐ์ก็เหมือนกับการทำว่าวตัวใหญ่ทุกประการล่ะครับ ต่างกันบ้างก็ไอ้ตรงที่ต้องใส่ใจทุกกระเบียดนิ้วดูแค่การเหลาไม้นี่สิครับยังต้องมีสมาธิมากๆกว่าจะได้แต่ละตัวพี่ตีแกกระซิบว่าต้องใช้เวลาทำแรมเดือนเลยทีเดียวและเมื่อเหลาไม้ไผ่แต่ละส่วนได้ขนาดแล้วก็จับมาประกอบกันเป็นตัวว่าว อย่างในส่วนของว่าวจุฬาซึ่งมีรายละเอียดเยอะยุบยิบ โดยเฉพาะการสักครับซึ่งหมายถึงการเอาเส้นด้ายเล็กๆผูกขึงเป็นตารางสี่เหลี่ยมเพื่อให้ยึดกับกระดาษพยุงไม่ให้กระดาษทะลุง่ายโอ้ยยอมรับเลยล่ะครับว่าเจ๋งจริงๆพี่ เมื่อเสร็จสมบูรณ์ว่าวจุฬาก็พร้อมอวดโฉมบนฟ้าได้แล้ว จากว่าวจุฬาที่ว่ายากแล้วนะครับคราวนี้มาดูว่าวปักเป้ากันบ้างไม่ว่าจะเป็นว่าวอะไรก็ต้องใส่ใจกับการขึ้นโครง ดูสิครับ <laughs> ถึงไม้ไผ่จะเล็กและต้องเหลาอย่างระมัดระวังแค่ไหนพี่ตีแกก็ทำได้ <laughs> และผมก็เชื่อว่าจะหาใครที่ทำได้อย่างนี้มันยากมากๆเลยล่ะครับ
เมื่อเหลาไม้เรียบร้อยแล้วก็ผูกเชือกขึ้นรูปโครงว่าว ขั้นตอนนี้น้ำหนักมือต้องพอดีครับถ้ามือหนักไปไม้ไผ่ก็จะโค้งจนหักได้ แต่ถ้ามือเบาเกินไป การผูกโครงว่าวก็จะขาดความแน่นหนา เอาใจยากจริงๆและถ้าปล่อยให้ผูกแบบหลวมๆเวลาปล่อยว่าวลอยขึ้นฟ้ามีหวังแต่ละชิ้น <laughs> หลุดกระจุยกระจายแน่นอนล่ะครับ แบบนี้ถ้าใจไม่รักก็คงไม่มีความพยายามถึงขนาดนี้หรอกครับ เมื่อโครงเสร็จก็จัดการติดกระดาษลงไป เท่านี้ก็เรียบร้อยปักเป้าตัวน้อยพร้อมล่องลอยขึ้นฟ้าแล้ว
ครับเทคนิคของไอ้การทำว่าวเล็กๆให้มันขึ้นมันมีเทคนิคไงหรือว่า
ใส่เข้าไปอยู่อย่างครับใส่ใจครับ
แต่ว่าหลักการหรืออะไรมันก็เหมือนว่าวใหญ่
ความเหมือนที่แตกต่างนิดหน่อยแตกต่างในเรื่องของวัสดุคือต้องเฉพาะแล้วเครื่องไม้เครื่องมือต้องสร้างขึ้นมาเฉพาะ
ก็คือย่อ อ๋อ
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือทั่วไปทำไม่ได้
อันนี้ขึ้นชัวร์
100% ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราเอาขึ้นดูไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
โอ้โห เดี๋ยวเอาขึ้นเอาตัวนี้น่ะ
<laughs> สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับเราจะมาดูกันว่าเจ้าว่าวจิ๋วสองตัวนี้จะขึ้นได้จริงหรือเปล่า <laughs> พี่ตีจะปล่อยขึ้นพร้อมกันสองตัวเลยล่ะครับ และแล้วนั่นไงครับไม่ทันไรเจ้าว่าวตัวจิ๋วสองตัวก็ขึ้นไปโลดแล่นบนท้องฟ้าได้อย่างสวยงาม <laughs> ดูสิครับคุณผู้ชม <laughs> เจ้าว่าวจุฬานี่โฉบไปมาอย่างรวดเร็วส่วนเจ้าว่าวปักเป้าก็พยายามสายตัวหนีว่าวจุฬาไม่ให้มาเกี่ยวได้ง่ายๆเห็นทีต้องขอใช้เทคนิค slow motion มาช่วย <laughs> เพราะมันดูไม่ทันจริงๆเอาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบช้าๆชัดๆว่าว่าวตัวเล็กกระจิ๋วหลิวจะล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าในเวลาเจอลมแรงๆได้อย่างไร เป็นยังไงล่ะครับเจ๋งพอไหมล่ะครับ แม้ว่ายุคสมัยจะทำให้การเล่นว่าวได้รับความสนใจน้อยลงแต่คนรุ่นใหม่หัวใจไทยก็ยังรักษาการเล่นว่าวแบบไทยๆไม่ให้สูญหายไปไหนเช่นเดียวกับนักประดิษฐ์ว่าวมือหนึ่งในค่ำคืนนี้สัญญาพุทธเจริญลาภ นักประดิษฐ์ว่าวจิ๋วสถานปฐพี
โอ้ยจอมยุทธท่านนี้เก่งจริงครับศิษย์น้องครับยอมรับเลยครับว่าวเล็กจิ๋วก็ทำได้เนอะว่าวใหญ่ๆก็ทำได้อะโอ้โห
ครับ อืม จอมยุทธที่ศิษย์น้องหามานี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับเก่งใช่ไหมครับเก่งใช่ไหมครับ
นะ ตลอดครับพอมีทางปั๊บยกหางตัวเองทันทีแต่วันนี้ยอมให้นะครับถือว่าเรื่องนี้สุดยอดจริงศิษย์พี่ยอมให้ครั้งหนึ่งครับ
<laughs> อืม ครับผมแล้วไม่ได้เก่งแค่เมืองไทยอย่างเดียวนะครับเก่งไปถึงระดับโลกด้วยนะครับคนนี้
ยังจะมาต่อยเราก็ดูพร้อมๆกันนี่แหละครับศิษย์น้องใครๆก็เห็นหมดแล้วครับเอาเป็นว่าสุดยอดขนาดนี้นะครับเราศิษย์พี่ศิษย์น้องต้องขอคารวะ
<laughs> ครับ คารวะ
ช่วงหน้าอย่ากระพริบตากับลีลาทักซิโดแมจิก เชื่อหรือไม่ ชายคนนี้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวได้ในเสี้ยววินาที กระบี่มือหนึ่ง